ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
หนูหันไปมองแล้วหนูก็แบบ
ช็อตนี้ฉันเคยเป็นฉันทำอย่างเงี้ยฉันไปนั่งฟังเขาคุยกันฉันทำอย่างเงี้ย
เหมือนไป ฟังใช่ใช่ไหมหนูนั่งฟังโง่ๆเลยไม่พูดอะไรถามพี่พีดิหนูฟังโง่แต่หนูก็มองแล้วแบบ เขาเก่งเนาะ ทำไมตอนเด็ก
ใช่ฉันนั่งอย่างเงี้ยแบบ
ทำไมกูไม่ตั้งใจเรียนวะ
พี่พี แล้วฉันบอกเขาเลยว่า พี่พีเก่งอ่ะพี่พีเก่งเนาะฉันพูดกับเขาอย่างนี้จริงๆตอนที่ฉันไปกันไปนั่งฟังเขาอ่ะ
อืม ในใจ กัน
แต่ถ้าถามว่าให้ฉันทำน่ะฉันทำไม่ได้นะ
อืมแบบผมมองว่าอย่างนั้นผมมองว่าอย่างนี้ผมว่าอย่างนั้นคือ คือเก่งคือ
ใช่
มันมันไม่มีมัน
พี่
มันไม่คิดว่าวันหนึ่งพี่บุ๋มจะได้คนแบบแบบนี้อ่ะ
พาเลต รักษาไว้ดีๆค่ะ
มันเลิศอ่ะ
ปัดแก้มกุหลาบศูนย์สี่เริ่มเลย ไอคิวทำไมไม่ตั้งใจเรียนมีคนบอก
หนูตั้งใจเรียนแล้วแต่ว่า ฉันได้เกรดสี่จุดศูนย์ทุกปีนะ พี่บุ๋มมันไม่ตั้งใจเรียน
ฉันไม่ตั้งใจเรียน แต่ฉันมุ่งมั่นนะ มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองชอบ
พี่พีชดูเป็นคนแบบเลิศเนาะ รักหนูและจะรักตลอดไปอ่านและยิ้มได้ทั้งวัน
เขียนดีรอบเนี้ย
เพราะรู้ ไม่พูดดีกว่า ซึ้งเกิน
น้ำตาจะไหลเสร็จแล้วนะพี่จุ๋มมีขี้อีกแล้วทำไมเขาขี้กันไม่หยุดเลยวะ
เขาบอกว่าของขวัญที่ได้มาเหมาะกับการอดทนมาก
ถนอมน้ำใจพี่ไว้นะ พี่เอาจริงอยู่กับสองคนน่ะหนูไม่เคยจะไม่ถนอมน้ำใจเขาเลย ท่านถ้าหนูเมื่อไหร่ที่หนูรู้สึกว่าหนูพูดไม่ดีหนูพูดแรงหนูกราบล่องอกเลย
รีบขอโทษ
จริงๆหนูขอโทษแต่ว่าข้างหน้าหนูอาจจะดูบ้างบ้างคือมันเป็น่
ใช่ ใช
เออของหนู แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้บางทีเขาชอบเขาชอบอย่างนี้นึกออกไหม เขาชอบแบบ ตลกอะชอบให้หนูบ่นชอบอะไรอย่างเงี้ยบ่นแบบไม่ได้บ่นจริงจังแต่บ่นแบบน่ารักอะบ่นแบบตลก วุ่นวายวุ่นวายสไตล์ตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วมันไม่ใช่กับคนนี้นะก่อนหน้านี้พี่บุ๋มก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วคนน่ะอันนี้อันนี้ขอพูดนิดนึงนะแล้วคนน่ะชอบเข้าข้างผู้ชาย รอบก่อนก็เหมือนกันเวลาเราไลฟ์สดคู่กันผู้ชายก็จะวาง character ไม่ไม่ได้หมายถึงพี่พีทนะหมายถึงว่าก็ก็อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแวดแวดพอสุดท้ายเลิกลากันไปกลายเป็นว่าพี่บุ๋มอ่ะก็เพราะเป็นผู้หญิงแวดแวดก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยชอบเอาแต่ใจชอบอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังพี่บุ๋มอ่ะเขาไม่ได้เป็นเหมือนหน้ากล้องนะ นางก็จะโดนสาป
พูดเราจะร้องไห้
จริงๆตอนนั้นนะตอนนั้นนะ เข้าใจปะหน้ากล้องเราแวดแวดหน้ากล้องเราดูบังคับผู้ชายหน้ากล้องเราดูแบบ แวดแวดเอ๊ะยังไงอย่างงี้ แต่หลังกล้องเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยแล้วพอสุดท้ายพอเลิกลากันไปคนก็จะบอกว่า เลิกกันไปดีแล้วผู้หญิงแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
คนสร้างเขาคือ ค่ะมันน่ารักเกินอะไรนะ ป่าโมแล้วหอมที่ชอบ คลาสสิกชอบ จริงๆมันเป็นสไตล์หนู ก็ไม่ได้มีผู้ชายคนไหนทนไม่ได้นะผู้ชายทุกคนก็ชอบหมดเลยแบบเนี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วประเด็นคืออะไรปะคลิปที่หนูลงไอเนี้ยอีเรื่องตักไก่ให้อ่ะมีคนเป็นว่าต้องต้องรู้จักอ้อนแบบนี้นะผู้ชายชอบ มันจะบอกว่าปะจริงค่ะหนูไปเป็นตอบเขาว่าจริงค่ะเพราะว่า พี่บุ๋มเคยบอกว่าเธอต้องอ้อนแบบแบบผู้ชายชอบแล้วนี่ทำไม่เป็นน่ะขนลุก แต่มันเป็นนิสัยพี่บุ๋มอ่ะเข้าใจปะ แต่พี่บุ๋มก็สอนเสมอว่าเวลาผู้ชายให้ของมาเราต้องซื้อของให้กลับนะ แต่ แต่ของอ่ะไม่ต้องแพงมากก็ได้แต่เราต้องซื้อให้เป็นไรอ่ะ แล้วฉันก็เก็บแล้วนำไปใช้ล่อนนางมีทิก นางมีทิกตกผู้ชายเยอะหล่อนให้ให้นาง
อะไรพูดอะไรอ่ะไม่เคยรู้เลย
นางมีทริคตกผู้ชายเยอะนางสอนน้องเลยนะ
จริงเหรอ
แล้วจะเอาของเขาฝ่ายเดียวไม่ได้แกเราต้องซื้อบ้างแต่ว่าของชิ้นนั้นไม่ต้องแพงมากฉันก็แบบโอเคโอเคโอเคทำตาม นางมีทริคตกผู้ชายเยอะเราต้องรู้จักออนเราต้องอย่างอย่างนี้
ตัวไหนอ่ะ
หล่อนให้นางสอนสินางก็จะตาย
แต่ว่ามันก็เป็นแบบธรรมชาติไงเราไม่มันก็
นางก็ แต่เป็นธรรมชาติแต่มันเป็นธรรมชาติพี่บุ๋มอ่ะ
ตามหลักความจริงก็ถึงใจเขาใจเราเราจะเป็นผู้ให้อย่างเดียวเราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่เป็นผู้ให้มันไม่ได้มันก็คือปกติ เราก็ต้องให้ตามที่เราแบบพอไหวพอมีในสไตล์ของเราอะไรอย่างงี้
ฮะ นางมีทริคเยอะลดเกินตกผู้ชายเก่งสุด
ไม่จริงหรอกคิวพูดไปเรื่อย
เรื่องจริงค่ะ แล้วเมื่อวานไปร้านเหล้าใช่ไหมไปไปเจอที่ร้านวงประจำ และทีเนี้ยมีน้องคนน้องที่เป็นมือเบสอะเขาเคยไปเดทกับจีน่านี่ก็ถามว่าเป็นไงบ้างไปเดทกับจีน่าโอ๊ยนานมาแล้วพี่ตอนนั้นแต่จีน่าไม่ใช่สเปคผม แล้วเขาตามไอจีหนูด้วยใช่ปะจีน่าไม่ใช่สเปคผมคมคมผู้หญิงคมคมหวานหวานอะไรเงี้ยไม่ชอบไอ้ยผู้หญิงคมคมอะไรเงี้ยไม่ชอบแล้วชอบแบบไหน ชอบแบ๊วแบ๊วแบบพี่แก้มบุ๋มก็ได้หนูแบบ ว่านี่พี่แก้มบุ๋มเขา mass เนาะมือมือเบสมือเบสหล่อด้วยนะมือเบสเคยไปเดเคยไปออกรายการแล้วเด็กกับจีน่า ชอบแบบแบลแบลนี่ก็เลยแบบ taste ชายไทยอ่ะ ฟังนะ ถ้าพวกหล่อนไม่ได้หน้าแบล taste ชายไทยหล่อนไปมี ผัวเป็นฝรั่งจบ
เออ
อันนี้เรื่องจริงนะ
อดทนนะทีรักช็อต feel คุกกี้
พี่กบเมาส์เหมือนไม่ได้นั่งฟังเลยค่ะแต่เชื่อพี่คิวค่ะถ้าพวกเธอไม่ได้หน้า taste เหมือนพี่บุ๋มหน้า taste แบลชนีฝรั่งเรา move ไป go inter ค่ะตอนนี้ทำใจกับ เธอไม่ต้องมาหวังคนไทยละ taste ชายไทยต้องเป็นผู้หญิงแบลงง
แต่ฉันไม่ได้แบวนี่
พี่บุ๋ม หน้าพี่บุ๋มเหมือนโมเดลค่ะเอาอะไรมาไม่แบลคะ
พี่จุ๋มหน้าหนูเหมือนโมเดลเหรอ ตามที่คิวบอกแล้วแหละ
พี่จุ๋มแรงอีกละ พี่จุ๋มแรงอีกละ ราคากระเป๋าได้ค่ะพี่ พาด้าใบนั้นวันนั้นไอคิวอยากได้แต่พอเห็นราคาก็เลยเดินถอยกับพี่บุ๋มอย่างนี้เลย แสนสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดแสนสี่ห้าหรือหรือแสนห้าประมาณไม่เกินแสนห้า
แต่มันได้ลด
ไม่เกินแสนห้าเป็นรุ่นไม่เกินแสนห้าเพราะว่า
ใช้สิทธิ์ตะพิได้ลดอีกนะ
อะไรนะ
ใช้สิทธิ์ตะพิได้ลดอีกนะพี่ผมใช้ดอลลี่ไอ ของอะไรตอนนี้วันนี้พี่ใช้หลายอย่างพี่ใช้ประมาณสามอย่างสี่อย่างอะ
แบลแบบแม่ลีค่ะจบพี่จุ๋มขอหวยแล้วพี่จุ๋มอ่ะให้หวยทุกวันที่ขึ้นไลฟ์
ห้าแสนเลยอะไรหรอนาฬิกาใช่
กระเป๋าแสนห้าเลยเหรอ
พาด้าเพชรไง
พระนาเพชรแต่ตอนแรกหนูลุ้นนะว่าจะเป็นสีทองหรือเปล่า เพราะว่าแบบ ตอนลุ้นเพราะอีหญิงก็นั่งลุ้นกับหนูถ้าเป็นสีทองมานี่บุ๋มกรี๊ดเลยนะเพราะไม่ยอมซื้อ
บ้าสีดำมาใช้ได้จริง
มาก็สวย แต่สีสีนั้นน่าใช้ได้จริงๆชอบมากเลยอ่ะ อยากได้
ทำไมอ่ะ หาหมอไหมเขาแพ้อะไรกันวะ
ไม่หมายถึงว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ๋อ
หมายถึงว่าอาหารฟอง
แมวท้องเสียหมดเลยอ่ะ
มันเพราะอาหารฟองหรือเปล่าวะจีน่า
อยากมี moment เจอผู้ชายดีๆเข้ามาบ้าง
เออ เพราะว่าแปลกอะนะ
ผสมเป็นแพ้เนี่ย ถอยไปเจ้าเอากระโปรงมาเนี่ย
นาฬิกา resale ตอนนี้จริงๆแล้วไปแปดแสนแล้วค่ะ ถ้าบางที่นะเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว Oyster รุ่นเนี้ยหน้าปัด หน้าปัดชมพูหน้าปัดฟ้าอะไรเงี้ยแต่จริงๆว่ารุ่นเนี้ย เขาหาสีฟ้ากันเยอะสุด สีฟ้าจะแพงสุดเลย แต่พี่พีทบอกว่า พี่พีทได้มาห้าแสนอืมเพราะว่านั่งเมากันอยู่เพราะว่าอุ้ยแบบอุ้ยหนูรุ่นเนี้ยหนูแบบพี่พีทซื้อรุ่นเนี้ยมันหายากมากเลยทำไมพี่พีทหาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะ
เป็นน้องก็ตอนไหนวะ
เมื่อคืนเลยก็เมื่อคืนนางส่งมาเมื่อคืนนางส่งมาอวดหนูเลยค่ะว่านางซื้อรุ่นนี้มาหนูบอกว่ารุ่นเนี้ยหนูดูอยู่ มีบุญมากแม่ เอาไปพีชสีชมพูนางส่งมาอวดหนูเองเลย
ฉันทำมาเยอะเหมือนกันบุญอะ
อันนี้จริง
จริงๆบุญนี่ทำมาแบบไม่ต้องสืบ
ไปไหนละพีช
ไม่เรากำลังหาลิปดีออไปไหนวะ
มันเป็น Rolex Oyster นะคะ Pink Dale สามสิบหกมม รุ่นใส่ง่ายคลาสสิกสากล หน้าปัด Pink Candy แปลงแบบพิเศษโดยเฉพาะของ Rolex จุดเด่นของหน้าสีนี้คือ marker จะทำจาก white gold พลายน้ำสว่างดูสว่างสวยตัวเรือนเป็น Oyster steel ทนการสึกอย่างสูง สาย Oyster ใส่สวยทรงสปอร์ต เครื่อง สามสองสามศูนย์ รุ่นใหม่ สำรองพลังงาน เจ็ดสิบ ชั่วโมง อืม